ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม เท่วะเท่วะ เอาใหม่ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะฮะ ขอแอคหล่อนิดหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับคอนเทนต์ full team โคตรตำนานอีกแล้วนะครับก็คือตำนานมันเยอะเกินก็เลยต้องจับมา full team นะฮะเดี๋ยวลดความหล่อผมนิดนึง is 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 โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับความรอผมให้ดูน้อยกว่าทีมผมแล้วกัน ก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ full team อาร์เซนอลนะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมผมถึงพกผ้าที่หัวนะครับก็ผมเป็นแรปเปอร์ครับผมโย่เดี๋ยวผมแรปแนะนำนักเตะแล้วกันนะครับ โยโยโยอากองหน้ามาเป็นลุมเบิร์กแล้วมาคู่กับเบิร์กแคมป์นะครับก็กระตุ้ยนะครับผมแรปแค่นี้พอนะครับแต่เขารู้ว่าผมแรปเก่งเดี๋ยวแรปอินนาวโทรมาเอ้ยไปแข่งหน่อยอะไรอย่างงี้เดี๋ยวผมแบบ ผมแบบไม่อยากไปเขามันเก่งเกินนะครับผมเออผมพูดได้ไม่อายปากนะ <laughs> ก็นะครับผมคู่หน้าเป็นลุงเบิร์กกับเบิร์กแคมป์นะครับเพราะผมไม่รู้ว่าจะเอาหน้าตัวไหนมาคู่กันนะเพราะอาชวินสำหรับผมมันก็ ไม่รู้ดิผมว่าไม่ค่อยเข้ามือสักเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยชอบสไตล์อาชวินเลยอ่ะ มันก็อาจจะเก่งสำหรับบางคนนะแต่สำหรับผมผมไม่ค่อยชอบนะครับก็ปีกสองข้างนะครับเป็นปีแลสกับอาชวินนะครับผมกองกลางเป็นโลซิกี้กับวิร่าฮะแล้วก็แบ็กซ้ายนะครับมาเป็นเปอร์ตีนะครับผมไม่มีตัวจริงๆนะครับแล้วก็กองหลังเป็นจิเบโต้กับแคมเบลนะครับผมส่วนปีกขวาเป็น เบเยรินนะครับนี่ก็คือตำนานเหมือนกันนะไอเบเยรินเนี่ยกองหลังอาประตูนะครับก็คือปีเตอร์เชคนะครับก็เป็นตำนานอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีนะครับแต่มันมาในปีของเชลซีหรือเปล่าไหนดูดิ อ้าไม่ใช่ครับปีนี้ free agent ครับก็คือเป็นผมเคลมเป็นอาร์เซนอลเลยแล้วกันนะครับผมเออไปครับผมเดี๋ยวเราไปกด rank กันดีกว่านะครับอ่ะก่อนที่จะไปกด rank นะครับผมกราบขอร้องนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ให้ผมหน่อยละกันนะครับเพราะว่าคลิปผมนะครับก็ลงไม่ค่อยบ่อยนะครับก็ช่วงที่ผมหายบวชหรือว่าหายไปเล่นเกมอื่นอะไรเงี้ย YouTube มันก็ปิดกั้นการมองเห็นผมนะครับก็ถ้าช่วยกันกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์นะครับมันจะทำให้ มันเด้งในฟีดข่าวออนไลน์หรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถ้ามีคนดูเยอะผมก็อยากทำต่อนะครับถ้าคนดูเริ่มน้อยเริ่มอะไรเงี้ยผมก็จะหนีแล้วนะผมจะหนีกลับไปทำงานแล้วนะเออช่วยกันกดไลค์หน่อยนี่ เยี่ยมนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปกด rank กันครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้ ranking ผมก็อยู่ที่ เนี่ยเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหกนะครับคือ ตอนนี้เราต้องขึ้นพันห้ากันเลยครับผมเออชนะแล้วขึ้นพันห้า เป็นเกมนี้ต้องขึ้นพันห้านะครับผม มาวันนี้ก็ไม่มี retry นะครับแบบกดจับคู่แบบรัวๆนะครับแต่ว่ามันเหมือนจะจับไปติดนะอ่ะจับไปเฉยอะไรครับเนี่ยเจอกับ ranking หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบเก้าครับโอ้โห เจอตึงๆอ่ะเราต้องเล่นแบบ play safe นะครับผม โอ้โห หลังห้า แผนอะไรวะเท่กว่าแผนดอกบัวครับ เอ้ยก็ก็ก็ได้นะก็มาดิครับ มาเถอะมา ไปเลยครับผมไม่กลัวอยู่แล้วครับผมต่อให้หลังสิบหลังร้อยเลยครับผมก็จะยิงยังไงแหละครับเออพูดเป็นเล่นไป นะฮะ มา ก็นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะฮะอันนี้ขอร้องขอร้องจากใจจริงนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับพอเห็นว่าเออมีคนดูเยอะอะไรเงี้ยก็จะได้มีกำลังใจในการทำต่อนะครับถ้าคนดูน้อยก็ ผมจะหนีกลับไปทำงานแล้วนี่ผมไม่มีตังค์จะกินแล้วอะ ก็กดไลค์ด้วยละกันนะฮะ ทุกวันนี้ไปคุณรู้สึกผมรู้สึกว่าผมกวนตีนทุกวันทุกวันแล้วเนี่ย เริ่มเกมครับฮัมชิโรซิกี้ครับ เวร่า เบเจลินครับเลี้ยงขึ้นมาบาติตูตาวิ่งไล่อยู่ครับจังหวะนี้ พาสบอลไปมาก่อนครับ กลับที่เวร่าครับ ผ่านช่องมารุมเบิร์ก เอ้ย เบิร์กแคมป์นี่ว่าเอ้าแล้วจังหวะนี้ปีแล้วเก็บบอลได้แล้วปั่นโค้งๆโอ้โห เฉียดเสาไปก่อนครับเปิดลูกแรกก็ทักทายไปก่อนครับปีแลสครับโอ้โหถ้าเมื่อกี้เขาก็จบแล้ว อันนี้ครับโยนยาวมาเนม่าครับได้โขกแต่ว่าไม่ไปติดที่ลุมเบิร์กครับแล้วงัดข้ามหัวมาลุมเบิร์กวิ่งแซงจังหวะนี้ยังไงลุมเบิร์กลุมเบิร์กเอาเอาเอาลุมเบิร์กลุมเบิร์กอะไรของมึงเนี่ย เพชรช็อตเกมมาโอ้โหไม่ได้ด้วยอะไรวะลุมเบิร์ก จังหวะนี้ยังไงครับโอ้ย ผมเนี่ยผมลืมเปลี่ยนเป็น manual ว่ะเดี๋ยวผมต้องตั้งค่า บังคับกล้องหลังแบบ manual หน่อยครับมันวิ่งมั่วเกินครับ จังหวะนี้สวยครับ เวร่าอ่ามาคือโรซิกี้ครับแล้วแทงช่องมาเบิร์กแคมป์ม้วนหนีมาก่อน แล้วแทงมาให้ที่อาชวินอาชวินโอ้โหโดนไลแอนกิกส์ครับตัดบอลไปได้ แล้วฝั่งเขาครับได้สวนขึ้นมา ไหลกาด โรนัลดินโญ่ เข้ากลางมาลูกนี้ฟอร์ลันจะจ่ายให้บาติตูต้าครับไม่อยากให้สองตัวเขาได้ยิงเลยนะครับเพราะว่าเท้าหนักทั้งคู่นะครับคือมันยิงคมอ่ะมันไม่เร็วแต่มันคมนะครับ ลุงเบิร์ครับจ่ายมาเบิร์แคมป์พลิกมาให้ที่อาชวินโอ้โหอาชวินนี่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบตัวนี้เลยนะครับมันไม่ได้เพราะอะไรผมไม่รู้อ่ะ คือมันมันรู้สึกมันไม่เก่งอ่ะจ่ายมงลูกนี้ได้ครับลุงเบิร์ก บอลมาได้ครับดีดมาให้ที่ปีแลสแล้วพลิกกลับมาเบิร์กแคมป์ครับ แทงช่องมาอาชาวินลูกนี้ได้ใส่ด้วยซ้ายครับโอ้โห อาชาวินเฮ้ยทำไมมึงไม่คมเหมือนตอนเจอลิเวอร์พูลวะสี่ศูนย์ สี่เม็ดอะที่มึงยิงเอาที่สี่ศูนย์มันก็สูสีนะครับแมตช์นั้นโอ้โห ผมต้องปรับเป็น manual ก่อนนะครับ อาชวินทำไมไม่ทำกับพ่ออย่างนี้ล่ะลูกโอ้โหเท้าซ้ายของอาชวินครับยิงออกไปฮะ ก็ ผมต้องมาตั้งค่าเป็นเปลี่ยนสวิตช์ตัวเป็น manual ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะสวิตช์มั่วนะผมรู้สึกว่าผมชินกับการเล่น manual ไปแล้วตอนแรกกลับมาเล่นแบบ auto มันก็ มันไม่เข้ามือแล้วเมื่อก่อนผมถนัด auto แต่นี้ผมถนัด manual แล้วครับ จังหวะนี้โยนมาลุมเบิร์กครับน่าจะชิงมงได้สวยครับเบิร์กแคมป์ฝากไปที่ลุมเบิร์ก เลอเบิร์กลุมเบิร์กโอ้โหวิ่งไม่มีเบรกเลยครับท่าน จังหวะนี้บาติตูตาโดนเข้าสองครับแล้วแคมเบลยังเก็บได้โรติกี้โรติกี้แม่งเล่นตรงนี้โคตรโคตรแบบหมดไวอะนะครับหมดไวเกิน โรติกี้ครับ มาที่เวียร่าเข้ากลางมาที่เบิร์กแคมป์ครับ ฝากที่โรติกี้แล้วแทงมาลูกนี้ช้าไปหน่อยครับโดนไล่กาด บีบเข้ามาได้ครับจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ผมบีบ pressing เลยครับแล้วยังไงโอเคครับผมวีร่ายังตามมาเก็บบอลได้ไปแล้วครับไต่ขึ้นหน้ามาโรติกี้โรติกี้ม้วนมาแล้วลุงเบิร์กโอ้ยกมือขอบอลแต่ว่าโดนกองหลังวิ่งแซงอะครับ เกินไปเปล่า โอ้โหยกมือโคตรเท่แต่ไม่วิ่ง จังหวะนี้ครับผม ฝั่งเขาได้ต่อบอลแดนกลางขึ้นมาครับ แล้วบาติตูต้าได้ยิงลูกนี้แต่ว่า มันง่ายไปหน่อยครับปีเตอร์เชคครับก็ปฏิเสธการเป็นประตูครับรับไปอยู่มือครับผม เอากลางมาครับโรซิกี้ เบิร์ดแคมป์ครับเฮ้ยอาชวินหลุดแล้วอาชวินอาชาวินลูกนี้ยังไงโอ้โหวิ่งก็ช้า เอากลางมาแล้วลุมเบิร์กได้ยิงลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหลุมเบิร์กกองหน้าเอาเรื่องนะผมเป็นหน้าต่ำ เอส เอส ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ลุมเบิร์ก สู้ ดีใจแบบโรนัลโดครับเออขึ้นนำ ครึ่งแรกครับครึ่งนำไปก่อนครับโอ้โหก็ทำให้ผมได้เปรียบในการเล่นเกมครึ่งหลังครับผม มา ก็เอาเรื่องอยู่นะลุมเบิร์กผมคิดว่าลุมเบิร์กมันก็ยิงคมดีอะเฮ้ยฉากเขียวเดี๋ยว หมุนไปหมุนมา <laughs> อยู่นั่นแหละเออ แต่โรติกี้ผมนะครับน่าจะหมดนะครึ่งหลังเนี่ยน่าจะแบบต้องหาตัวมาเปลี่ยนนะครับ เราก็ถ้าจริงๆแล้วนะครับเราเล่นเปิดหม่งน่าจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าหลังเขาเป็นหลังสามนะแต่ผมไม่รู้ไงว่าตัวไหนจะหม่งได้ไงผมก็ไม่มั่นใจลุงเบิร์กเหมือนกันนะ <laughs> ต้องเปิดทางต้องเปิดทางซ้ายนะครับให้เบิร์กแคมป์หม่งนะครับมาดูกันนะครับว่าครึ่งหลังผมจะ เอาเพิ่มได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะโดนตีเสมอครับ ไปครับเริ่มเกมครึ่งเวลาหลังครับไหลกาดจากเข้ากลางมาให้ที่ฟอรัน โอเว่นโอเว่นแทงมาเนม่าม้วนตอกส้นมาลูกนี้แต่ว่าแคมเบลเฮ้ยโอ้โหเคลียร์ไม่ขาดแล้วยังไงลูกนี้โอ้โหชนเสาชนเสาลูกนี้โอ้โหดวงยังดีอยู่ครับ แล้วเคลียร์ออกมาลูกนี้ลุมเบิร์ก จ่ายมาอ้าวปีแลสแหมจังหวะนี้ดวงมันดีเกินนะครับยังได้อยู่แล้วลุมเบิร์กฝากมาที่โลซิกี้ครับเบิร์กแคมป์ แทงมาลุงเบิร์กโอ้โหจ่ายไม่สวยเลยลูกนี้จ่ายไม่ได้เปรียบครับเบิร์กแคมป์ แล้วโรนัลดินโญ่ดีดมาให้โอเว่นครับ จังหวะนี้ฟอร์ลันจะไปเองโดนลุมสองลุมสามแล้วเสียบอลมาครับลุมเบิร์กขึ้นหน้ามาให้เบิร์กแคมป์ครับพลิกมาอาชาวินได้วิ่งอีกแล้วอาชาวินควบมาจังหวะนี้ยังไงอาชาวินอาชาวินเปิดได้หรือเปล่าโอ้โหเดอแลนจิกวิ่งแซงเลยนะ อาชาวิน เอ้าสวยดีครับแล้วลุงเบิร์กยิงลูกที่สองดีครับผมอ้าวพันห้าพันห้าก็มาดีครับผม ทำเพื่อนะครับแม่งเอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์ตก สองประตูต่อศูนย์ครับจากลุมเบิร์กครับเอ้ยลุมเบิร์กจะแฮตทริกวะเนี่ย เอ้ยสวยครับ จังหวะนี้สวนกลับครับออกมาทางปีแลสครับให้มาที่ลุมเบิร์กฝากไปที่เบิร์กแคมป์เบิร์กแคมป์ม้วนมาพลิกมาสวยครับให้มาที่อาชาวิน เอาแล้วจังหวะนี้เบจารินครับโอ้โหไปส่งบอลช้านิดนึงแล้วไลอันกิกส์ครับได้สวนมาจังหวะนี้ต้องบีบ pressing แล้วเสียบลูกนี้โอ้โห บอลไปได้คนห้ามไปครับแล้วโดนดีดลูกนี้โอ้โหฟอร์ลันแม่งคมเกิน เฮ้ยฟอร์ลันแม่งเอาเรื่องนะ โอ้โหโดนตีตื้นขึ้นมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับโลซิกี้คืนมาวิล่า บังเหลี่ยมอยู่ลูกนี้แล้วก็พลิกมาได้ครับอาชวินให้มาที่โลซิกี้แล้วเบิร์กแคมป์ฝากมาที่ลุงเบิร์กแล้วเบิร์กแคมป์วิ่งทำช่องแล้วเบิร์กแคมป์ยิงลูกนี้ยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โห สามประตูต่อหนึ่งครับ ครึ่งหลังแม่งโคตรมันครับมาครับโอ้โหเกมเดือดเกมเดือด จังหวะนี้ครับฝั่งเขาบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับฟอร์ลันจ่ายมาพลาดที่ปีแลสครับแล้วเบิร์กแคมป์ฝากที่โลติกี้โลติกี้ให้ที่ลุงเบิร์กลุงเบิร์กวันทูกับเบิร์กแคมป์เบิร์กแคมป์แทงช่องมาอาชาวินได้วิ่งได้วิ่งโอ้โหได้วิ่งจริงๆครับแต่ว่าวิ่งไม่ทันหรอกโอ้โหวิ่งโคตรช้าเลยอะ อาชาวินทำไมมันไม่เก่งเลยวะ อันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้อคตินะเว้ยแต่มันผมรู้สึกมันไม่เก่งจริงๆอะ แล้วจังหวะนี้วิล่าครับดักบอลได้ บอล ต่อส่วนในอาชาวินครับแล้วฝากมาที่ลุงเบิร์กอ้อยเบิร์กแคมป์นี่ว่าแม่งสับสนสองคนนี้แล้วกู แล้วลุมเบิร์กตอนนี้ก็ลุ้นแฮตทริกอยู่นะครับโอ้โหเอาแล้วอาชวินผมแม่งแดงแล้วครับ อาชวินผม มันทำไมตอนนั้นที่มันยิงลิเวอร์พูลในตอนที่มันเป็นไอคอนนี่มันเก่งจังวะ โอ้โหจังหวะนี้ครับโดนเบียดมาอ่าแล้วบอลถึงฟอร์ลันด้วยดีดมาให้ที่โรนัลดินโญ่ครับแต่ว่ายังเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยโหกองหลังผมทำไมเวยแก ขออีกสักลูกหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ลุงเบิร์กแฮตทริกครับโอ้โหจ่ายอย่างนี้เขาจะแฮตทริกมึงกันสิมาครับแล้วโรนัลดินโญ่จ่ายขึ้นมาโอเว่นดีดสวยครับแล้วจังหวะสวนกับลูกนี้ขออีกสักลูกหนึ่งมาที่เบิร์กแคมป์ครับ แต่มาให้ลุงเบิร์กลุงเบิร์กคืนเบิร์กแคมป์แล้วลุงเบิร์กหลุดจังหวะนี้โอ้โห ยังไม่ได้แล้วอาชาวินลูกนี้ได้ควบเข้ามาโอ้โห อาชาวินเหมือนไม่มีแรงอ่ะโอ้โห แล้วจบไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับผม กอดอกอีกแล้วนะครับแอคเกินนะครับผมสามต่อหนึ่งนะครับ ต้องต้องต้องพูดก่อนเลยนะว่า มันเล่นยากนะครับเพราะว่าทีมเนี้ยมันไม่ใช่ทีมหลักแล้วก็นักเตะอ่ะ มัน full team ก็จริงนะแต่มันไม่ได้มีค่าลิงก์ทีมหรือว่าแบบความสามารถในการที่จะเล่นได้ดีขึ้นเพราะว่าเล่นเป็นทีมอะไรอย่างนี้มันไม่มีนะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออ full team บางทีถ้าเราไม่ชอบจริงๆนะเราเล่นไม่ได้นะมันไม่ได้เก่งเท่าทีม meta หรือว่าแบบ ทีมที่คนเขาเล่นกันประจำนะครับทีมเก่งๆอะไรตัวเก่งๆมันเยอะนะครับแต่ว่า เรื่องกองหน้านี่ก็ ลุงเบิร์กนะครับมันเอาจริงนะมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นมันได้ลูกเก็บตกนะครับสองลูกเนี่ยนะครับผม ก็ หนึ่ง assist ยิงยิงสองหนึ่ง assist อะเออมันก็ทำให้รู้สึกว่า มันเล่นสนุกนะสำหรับคนที่ชอบ full นะครับก็ สำหรับผมผมให้ โอเคนะสนุกนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วแมตช์นี้เราก็ ขึ้น พันห้า วู้ฮู้ ก็มาดิครับผมแม่ง stream เมื่อวานนี้สี่ชั่วโมงไม่ขึ้นเออก็มาดิครับผม full อาร์เซนอลครับ ทางซ้ายอยู่ไหนวะเอาทางนี้ อาร์เซนอลอาร์เซนอลอาร์เซนอลอืดอืดเพลงอะไรวะ <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ปิ๊มปิ๊มอันนี้มันหัวดมนะครับให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปทุกๆวันเลยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมนิดเดียวกดให้นิดเดียวนะไม่ยากนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีสวยงามตามท้องเรื่อง บาย